ฟาร์มแกสบี้ พนัสนิคมสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตน้องๆที่ยังว่างนะคะ แล้วก็พาชมฟาร์มด้วย อันนี้เป็นหน้าฟาร์มของทางเรานะคะ อ่ามาดูกันมาดูกันว่าเหลือตัวไหนบ้าง สวัสดีค่ะคุณหนุ่ม
สวัสดีครับผม
อืมวันนี้มาทำอะไรกันดีนะ
อ๋อจะมาแนะนำเด็กๆที่เหลืออยู่ในฟาร์มตอนนี้ครับ
อ่าได้ข่าวว่าตอนเนี้ยขายดิบขายดีมากที่ฟาร์มเหลือนิดเดียวเองเหรอ
อ๋อขายเดือนที่แล้วไปประมาณหกสิบตัวครับ
โอ้
แต่ว่าก็เหลือไม่ถึงร้อยแล้วตอนหลังๆก็มีน้องๆเพิ่มขึ้นมาอีกก็รวมๆแล้วตอนนี้ก็กลับมาเป็นร้อยกว่าตัวเหมือนเดิมแต่มีเด็กๆมาใหม่เพียบเลยครับ
อืม อืมคือน้องๆออกมาเพียบเลยเหรอช่วงนี้แล้วก็ขายดีด้วย
ครับ เด็กๆใช่เด็กๆตอนนี้ออกมาใหม่เยอะเลย
อืมโอเค งั้นอย่าให้เสียเวลาเลยเนาะเราไปชมฟาร์มกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะพามาชมน้องๆกันเลยนะครับ นี่นะครับลอง ดูเลยครับ เด็กๆน่ารักทุกตัวเลยครับโอเคครับเดี๋ยวจะมาแนะนำน้องๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ น้องตัวนี้เป็นไงครับ น่ารักมาก น้องนี้ชื่อแซลมอน
อืมน้องแซลมอนน่ารักจังเลยอุ้ยขาวส้มด้วยสวยมาก
ครับ สวัสดีครับ
ตัวนี้นี่ราคาเท่าไหร่คะ
นี่ เก้าพันครับ
ใช่โอเค สวยมากสวยมาก
น่ารักนะครับ
น่ารักเลยอ่ะโอ้อ้วนกลมเลยนะจำม่ำเลย
เชื่องครับ ตัวนี้เชื่องมากเลย
เชื่องขี้อ้อนเลยใช่ไหมตัวนี้
ครับ
อืม
ส่วนสองตัวนี้เป็น สีขาว ม้าน้ำตาลกับสีครีม ม้าน้ำตาลครับ ตัวใหญ่อ้วนตุบเลยครับ
อืมโครงสร้างดีมากตัวเบ้อเริ่มเลยน่ารักมากเลยแก้มป่องด้วยราคาเท่าไหร่คะสองตัวนี้
เออน้องครีมก็หกพันน้องสีขาวก็สี่พันครับ
อืม หกพันกับสี่พันราคากลางๆเนาะไม่แรงมาก
ครับผม
กำลังน่ารักเลยนะสองตัวเนี้ยตัวใหญ่มากอืมสวยมากโอ้ตัวนี้น่ารักมากเลยสีขาวด้วย อ่าอ้วนมาก
ครับ
ตัวนี้สายพันธุ์อะไรคะเนี่ย
American Shorthair สีแคลิฟอร์เนียครับ
อ๋อ American Shorthair สีแคลิฟอร์เนียก็คือขาวหูดำจมูกดำใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้ห้าพันครับ
ตัวนี้ห้าพันอุ้ยราคาแบบว่าราคากำลังน่ารักเลยโอ้โห อ้วนมากจำม่ำเลยค่ะสวยอะโอ้ทำไมตัวนี้สวยขนาดนี้เนี่ย
ครับ ครับเป็นตัวตึงประจำฟาร์มครับ
โอ้ตัวตึงประจำฟาร์มเลยเหรอ น่ารักมากเลยอ่ะสวยมากๆเลย
ครับ ตัวนี้จะ นิสัยคึกคักเป็นพิเศษ
อืมคือ
แต่เชื่องนะครับ
สนุกสนานร่าเริง
ครับ
น่ารักเลย ราคาเท่าไหร่คะเนี่ยตัวเนี้ยสวยมาก
ตัวนี้จะราคาสูงหน่อยหมื่นสามครับ
หมื่นสามถอยหลังเลย <laughs> อ่าแต่ว่าน่ารักจริงน่ารักจริงตัวเนี้ยสวยจริง
ครับ ก็สวยสมราคาเลยครับ
อืม
ตรงนี้เป็นเด็กๆหน้าใหม่ครับ มีหลายตัวเลยครับ ก็ตรงนี้จะมีไซส์เด็ก เพิ่งจะอายุประมาณหนึ่งเดือนครับ ก็ราคา สองพันห้าร้อย ถึงหลักหมื่นครับ มีหลายตัวครับเลยไม่ได้บอกราคาทีละตัวอันนี้เป็น
อืม
เยอะครับ
แต่ของที่ฟาร์มนี่คืออ้วนทุกตัวเลยเนาะจำมั่มมากเลยอ่ะ
ครับ น้องๆเกิดมาก็น่ารักเลยครับ
อืมไม่มีตัวไหนผอมเลยนะเนี่ย
ครับ
สวยทุกตัวเลยอ่ะน่ารักมาก
ครับเราใส่ใจในการเลี้ยงดูอย่างดีครับ
อืมโอเคเลย
มีตรงนี้ เด็กๆสี่ตัวครับ สวยๆครับตรงนี้สีสันสวยๆเลย
อุ้ยตัวนี้
ครับ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
เออแฟนคลับเขาให้ชื่อขุนช้างครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดใครรับน้องไปก็เปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับก็แล้วแต่ครับหรือจะไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่คุณลูกค้าเลยครับ
ตัวเมียเหรอ
เป็นตัวเมียครับแต่แฟนคลับเขาบอกหน้าเหมือนขุนช้างเลย
หน้าเหมือนขุนช้างเลย
ก็เลยตั้งชื่อให้กันเล่นๆครับ
เออแต่รับไปก็คือเปลี่ยนชื่อได้น้องจำชื่อใหม่ได้ใช่ไหมคะ
เปลี่ยนได้เลยครับอยากเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนได้เลยโอเค ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้ห้าพันครับ
ห้าพันเนาะโอเคค่ะ
ขายถูกนะครับแต่น้องน่ารัก
น่ารักจริงอ้วนมาก
ครับ
โครงสร้างดีเลยอะตัวเนี้ยสวยมาก
เชื่องครับเพศเมีย
เพศเมียเนาะ
คู่นี้เป็น น้องดอลลี่กับน้องดอลล่า น้องดอลล่าจะมีรอยขีดตรงดำๆเหมือนสายฟ้านะครับ
อืม
สองคนนี้ก็ น้องตัวละเก้าพันเป็นเพศเมียครับ
ตัวละเก้าพันเพศเมียสวยมากหูแล้วดูดอลลาร์สิ
ครับ
มีขีดสายฟ้าด้วยเท่มากเลยไม่เคยเห็นเลยแบบนี้
ครับ
น่ารักจริง
น่ารักทั้งคู่เลยครับ
จมูกดำด้วยสวยเลย อ้วนมาก
ครับ ตัวนี้ น้องหมาป่าเดียวดาย้
โอ ชื่อเท่มาก
ครับ ตัวนี้อยู่ว่างๆก็ชอบทำท่าเหมือนหอนเลยคือน้องป่าเดียวดาย
ทำหน้าเหมือนหอน <laughs> ตลกอ่ะ
ครับ
น่ารักอ่ะเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
เพศเมีย
เพศเมียเนาะโอเคราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
น้อง แปดพันห้าครับ
แปดพันห้าสวยมาก
น่ารักจริงแต่ไม่มีเจ้าของสักที
โอ้แล้วดู <laughs> น่ารักอ่ะหน้าตาแบ๊วมากเลยตากลมแบ๊วเลย
ครับ
น้องหมาป่าเดียวดาย ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
น้องสีลุง
น้องสีรุ้ง อุ้ยสวยอะตัวเนี้ย
ตัวนี้เป็น
สวยสุดในฟาร์มเลยไหมเนี่ย โอ้โห
เป็นเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยครับ
ไฮไลท์เลยเหรอ
ครับ
อุ้ยพันธุ์อะไรคะเนี่ย ทำไมขนหยิกหยิก
พันธุ์เท็ดดี้ครับเท็ดดี้สามสีครับตัวนี้
เท็ดดี้เนาะ เท็ดดี้มันจะขนแบบนี้ใช่ไหม เป็นปกติเลยเนาะ
ใช่ ยียีฟูฟูครับ
หยิกฟูฟูโอ้สวยอะราคาเท่าไหร่คะเนี่ยโอ้โหต้องแรงแน่เลยอะตัวเนี้ย
ต้องแรงหน่อยครับตัวนี้หมื่นห้า
แรงหน่อย หมื่นห้า
หมื่นห้า ราคานี้ไม่แรงเท่ากับความน่ารักของเขาหรอกครับ
อุ้ยแต่สวยจริง สวยจริง สวยมากเลยอะอุ้ยน่ารักอะเนี่ย ดูหันหน้าหันหน้าหน่อย นี่โอ้ย
ยังเด็กอยู่เพิ่งอายุประมาณหนึ่งเดือนครับ
เอออายุยังเพิ่งหนึ่งเดือนหย่านมแล้วเนาะ
ครับ ครับเป็นเพศเมียนะครับตัวนี้
เพศเมียอุ้ยสวยอ่ะ
น่ารักที่สุด
อุ้ย
และนี่ก็คือบางส่วนที่เราได้ให้ได้ชมนะครับ เอ่อยังมีเด็กๆอีกมากมายที่ให้ เลือกกันนะครับ เดี๋ยวจะแปะช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ อิ่มหนำเลยได้ชมเด็กๆเพียบเลย ก็อย่างที่บอกนะคะ ทั้งหมดยังไม่ใช่แบบว่าหมายถึงว่ายังไม่ใช่ทั้งหมดของที่ฟาร์มยังมีให้เลือกอีกเยอะมาก อย่าลืมทักมากันนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ